ยังอยู่ที่เศษส่วนซ้อนนะง่ายๆคุณตัดภาพไปที่โจทย์เลยนะครับตัดภาพไปที่โจทย์เลยโจทย์บอกว่าจงหาค่าของหนึ่งบวกหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งส่วนอะไรครับสามเนี่ยเวลาเจอโจทย์ทําที่นี่ก่อนครับตรงนี้เธอพูดได้สองแบบเธออาจจะบอกว่ามันหนึ่ตงตัวเนี้ยหนึ่งตัวเนี้ยฟังให้ดีนะ มันคือสามส่วนสามบางคนงงว่าทําไมครูต้องเขียนสามส่วนสามเพราะครูเห็นตัวนี้เป็นเลขส่วนเป็นเลขอะไรครับนะโอเคไหมถ้าครูเห็นส่วนตัวนี้เป็นเลขสี่หนึ่งตัวนี้ครูก็จะเขียนสี่ส่วนสี่เห็นเป็นเลขห้าครูจะเขียนห้าส่วนห้าก็คือหนึ่งเอาละส่วนเท่ากันแล้วับคือเลขอะไรครับสามส่วนเท่ากันแล้วคือเลขสามสี่วงหนึ่งเป็นสี่สามวงหนึ่งเป็นสี่บางคนไม่มองแบบนี้ หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสามเขียนเป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามอันเดียวกันไหมอันเดียวกันเป็นเศษครับแปลให้เป็นเศษเกินสามคูณหนึ่งได้สามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ส่วนสามเพราะฉะนั้นวงกลมเนี้ยคือสี่ส่วนสามโอเคไหมครเด็กนะตัดภาพมาอย่าให้พลาดอย่าให้พลาดหนึ่ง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 ดูนะหนึ่งเขียนหนึ่งหารด้วยตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ สี่ส่วนสามเขียนหมายก็เป็นหนึ่งเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนสี่ส่วนสามก็กลายเป็นสามส่วนสี่หนึ่งคูณสามด้วยสามส่วนตัวเลขอะไรครับสี่นั่นแปลว่าทั้งหลายทั้งมวลนี้คืออะไรครับสามส่วนสี่งั้นดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะมันคือหนึ่งค่ะบวกครับตรงนี้คืออะไรนะ ตรงนี้คืออะไรนะสามส่วนสี่โอเคไหมครับทั้งหมดนี้คือเท่าไหร่นะเนี่ยสามส่วนสี่อ่ะก็เนี่ยนะตรงนี้หนึ่งครูอาจะเขียนเป็นสี่ส่วนสี่บวกสามส่วนสี่ทำไมหนึ่งตัวนี้เขียนสี่ส่วนสี่เพราะแอบเห็นส่วนที่เป็นเลขสี่ถ้าเห็นส่วนที่เป็นเลขเจ็ดหนึ่งคูก็จะเขียนเป็นเจ็ดส่วนเจ็ดโอเคไหมฮะ เท่ากับดูตรงนี้นะฮะส่วนมนกันแล้วคือเลขสี่ครับสี่บวกสามเป็นเจ็ดอ่าถ้าดูตรงนี้ใหม่หนึ่งบวกสามส่วนสี่แท้ที่จริงคือหนึ่งเศษสามส่วนสี่เป็นเศษครับจากเศษครับแปลให้เป็นเศษเกิดสี่คูณหนึ่งได้สี่บวกสามเป็นเจ็ดก็เป็นเจ็ดส่วนเท่าไหร่ครับสี่นนั่นแปลว่าทั้งหลายทั้งมวลนี้ทั้งหลายทั้งมวลนี้คืออะไรครับ คืออะไรทั้งหนทั้งมดนี่คืออะไรนี่นี่เจ็ดส่วนเท่าไหร่ครับสี่โอเคไหมครับคือเจ็ดส่วนสี่งั้นอยา่ายิบสายตาดูหยิบมาฮะหยิบมาหยิบหนึ่งหนึ่งมาหยิบหนึ่งหนึ่งมานะหนึ่งเห็นไหมหารด้วยทั้งหลายทั้งมดนี่คืออะไรนะเจ็ดส่วนสี่จ้ะโอเคไหมครับมาหาอะไรกันทั้งหมดเนี่ย คือเจ็ดส่วนอะไรครับสี่หนึ่งเขียนหนึ่งส่วนด้วยทั้งหมดนี่คืออะไรนะเจ็ดส่วนสี่ใช่ไหมฮะอ่าต่อไปหนึ่งเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนเจ็ดส่วนสี่ก็เขียนเป็นสี่ส่วนเจ็ดถ้ที่จริงหนึ่งคูณสี่ได้สี่ส่วนอะไรครับเจ็ดนั่นแปลว่าอะไรแน่นแปลว่าทั้งหมดเนี่ยคืออะไรครับสี่ส่วนเจ็ด ใช่ไหมสี่ส่วนเจ็ดโอเคไหมสี่ส่วนเจ็ดนะทั้งหมดนี่คือสี่ส่วนเจ็ดนะครับมือเรียนระวังนะครับระวังนะฮะต่อไปหยิบหนึ่งตัวนี้มาหนึ่งตัวนี้มาหยิบมาชีบหนึ่งคือหนึ่งบวกคือบวกทั้งหลายทั้งมวลนี่คืออะไรนะสี่ส่วนเท่าไหร่ครับเจ็ดหนึ่งตัวนี้ บวก4ี่นยุบซะก็ได้เป็น1เศษ4ส่วน7ได้ไหมคะได้หรือต่อเป็นเศษเกิน717บวกอีก4เป็น11บส่วน4โอเคไหมครับตอบได้หมดตอบเศษคะตอบเศษเกินได้หมด answer เธอคิดมาคกว่อธิบายฮะโอ้ยนี่นะครับ11ส่วนเท่าไหร่ครับ, 18, รบ7โอเค ขอบคุณมากแหมจะมาตายตอนจบค่ะไพลินเจ็ดหนึ่งเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดส่วนเจ็ดต่อเป็นเศษค่าคือหนึ่งเศษสี่ส่วนเจ็ดต่อเป็นเศษเกินคือเศษส่วนเจ็ดนี้เดียอย่าลืมนะหนึ่งบวกสี่ส่วนเจ็ดยุบมาก็คือหนึ 1, 4, น่งเศษสี่ส่วนเจ็ดแต่นักเรียนครับที่ฟังตอนนี้เฉย,ยจบแล้วนะครูอยา่อธิบายทีอฟังว่าหนึ่งตัวนี้เขียนใหมายเป็นเจ็ดส่วนเท่าไหร่ครับเจ็ด โอเคไหมเจ็ดส่วนเจ็ดโอเคไหมคะนี่นะ่ฮะเธอฟังตอนนี้เฉลยจบแล้วเธอมาดูที่นี่มิเก่งให้รู้ไปค่ะเล่นะถ่าน,นั่งอยู่ในห้องสอบเธอเห็นหนึ่งบวกสี่ส่วนเจ็ดมันทำได้สองวิธีวิธีที่หนึ่งยุบเป็นเศษค่าได้เลยคือ หนึ 1> 1, ่งเศษสี่ส่วนเจ็ดโอเคไหมครับกับวิธีที่สองเห็นหนึ่งใส่เป็นเจ็ดส่วนเจ็ดบวกสี่ส่วนเจ็ดส่วนเท่กากันแล้วคือเลขเลยครับเจ็ดเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดเน้นให้ยิลืมเศษค้าแปลให้เป็นเศษเกินก็เป็นเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดส่วนเจ็ดตั้งใจน,นะอย่าตอบผูผิดนะจ๊ะถ้าถามถามว่า ถ้าอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งยุบเลยกับอันนี้เป็นวิธีที่สองเธอว่าวิธีไหนง่ายวิธีที่หนึ่งนะคะนี่เธออยู่ในห้องสอบเธอต้องทําวิธีที่หนึ่ง,ง,ออง,งโอเคไหมแต่ตอนนี้ครูต้องการอธิบายให้เธอฟัง,งว่าเศษส่วนบวกลบกันส่วนต้องเท่ากันเวลาอยู่ในห้องสอบเห็นอย่างเงี้ยยุบเลยค่ะหนึ่งบวกสี่ส่วนเจ็ดมันคือหนึ่งเศษสี่ส่วนเจ็ดทำเป็นเศษกก็เป็นสี่สิส่วนเจ็ดผ่านได้ไหมคะผ่านได้นะครับ นักเรียนที่เรียนออนไลน์อ,ลอยู่ตัวครูบังเลยนะฮะเธอฟังเสียงครูกันแล้วกันนะคะ